ไอ้เจ้ามึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะเอาอีเมียน้อยของมึงลงมาด้วยไอ้เจ้ากูบอกให้มึงจอดรถไงไอ้เจ้า
ไม่ลงเว้ย
มึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะนี่มันรถกูมึงให้มันนั่งรถทำไมมึงลงมาไอ้เจ้า มึงเอาเมียน้อยมึงลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะกูบอกให้มึงจอดรถไงไอ้เจ้า มึงลงจากรถกูมาเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เจ้า
ไม่ลงเว้ย แกแหละลงไป แกจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
จะไม่ให้ฉันยุ่งได้ยังไงแกซุกเมียน้อยไว้ในรถอะ แถมยังพาไปกินที่คอนโดฉันอีกมันจะหยามหน้าฉันเกินไปแล้วนะ ลงมาจากรถฉันเดี๋ยวนี้เลย เอาอีเมียน้อยลงจากรถฉันด้วย
รถแกที่ไหน นี่มันรถฉันเว้ย ชื่อก็ชื่อฉัน
แต่มันเป็นเงินฉันเว้ยน้ำหน้าอย่างแกเหรอจะมีปัญญาซื้อฮะลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมา
นี่แกดูถูกเฉยเจน แกนี่มันหน้าไม่อายจริงเลย ฉันไม่เอาแกแล้วอ่ะ แกจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่ง
ทำไมฉันจะยุ่งไม่ได้ ในเมื่อฉันเป็นเมียที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่เอาแกแล้วอ่ะ ลงไป
ถ้าแกเป็นลูกผู้ชายพอกล้าทำก็กล้ารับสิวะลงมาคุยกันให้รู้เรื่องเลยนะ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะ แกก็กลับไปเอาผ้าถุงแม่แกใส่ซะไอ้หน้าตัวเมีย
เจน มึงด่ากูเหรอ มึงลามปามถึงแม่กูเลยใช่ไหม
เออแล้วมึงจะทำไม ทุกคนคะดูไว้นะคะไอ้ผู้ชายคนนี้มันนอกใจฉันค่ะมันแอบไปมีเมียน้อยแถมมันยังเอารถฉันมาขับให้เมียน้อยมันนั่งอีกค่ะดูไว้นะคะดูน้ำหน้ามันไว้ค่ะไอ้หน้าตัวเมีย
เจนทนไม่ไหวแล้วนะ
มึงมานี่เลยนะมานี่ นี่ ชอบยุ่งกับผัวชาวบ้านมากใช่ไหม ดูไว้นะคะทุกคน ดูหนังหน้ามันไว้ดีๆนะคะอีหน้าด้านคนนี้ค่ะดูไว้นะคะ
เจนปล่อยเขาดีนี้เลยปล่อยเขา
มึงปกป้องมันเหรอมึงรักมันมากใช่ไหมกี่ครั้งแล้วที่มึงนอกใจกู กี่ครั้งแล้วที่กูให้อภัยมึงอะฮะ พอกันที กูจะทำให้มึงรู้ว่าเมียหลวงอย่างกูอะจะจัดการกับมึงยังไง
เอาสิ มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอ
ถ่ายไว้เยอะๆเลยนะคะทุกคน แชร์กันให้เยอะๆเลยนะคะ มึงเห็นไหมล่ะไอ้โจ้ กูไม่จำเป็นต้องหาหลักฐานอะไรไปฟ้องมึงเลย มึงได้ดังว่อนเน็ตแน่
เจนมึง
เป็นไรไหมครับคุณ ค่อยๆลุกนะครับ นี่คุณ ผมว่าคุณใจเย็นๆก่อนดีกว่า ค่อยๆคุยกันเถอะยังไงเขาก็เป็นภรรยาคุณนะ ใช่ครับ
เสือกเลยมึงอะฮะ เสือกเหรอ กูจะทำอะไรเรื่องของกู มันไม่ใช่เรื่องของพวกมึงอย่าเสือกเสือกเหรอ เล่นแม่งพี่
มึงไปไหนมึงมานี่เลยนะ ดูไว้นะคะทุกคน หน้าตาก็สวยแต่ไม่มีปัญญาหาผัวชอบทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกกัน ดูหนังหน้ามันไว้ดีๆนะคะ ระวังมันจะไปแย่งผัวใครเขาอีก
ปล่อยฉันไปเถอะ ฉันอายอะ อย่าถ่ายนะคะ
โอ๊ย คิดจะแย่งผัวเขาอะ เช็คประวัติเมียเขาด้วยนะ อีกอย่างนะคะ เมียน้อยทั้งหลาย คิดจะเป็นเมียน้อยเขาอะ เตรียมเงินไว้ให้พร้อมด้วยนะคะ เผื่อเมียหลวงเขาจับได้อะ จะได้ช่วยกันจ่าย
ฉันฉันขอโทษนะ ปล่อยฉันไปเถอะฉันสัญญานะว่าว่าฉันจะไม่ยุ่งกับผัวชาวบ้านอีกอะปล่อยฉันไปเถอะนะ
ฉันน่ะเวทนาเธอจริงๆ หน้าตาก็ดี ทำไมไม่ไปหาผู้ชายที่ไม่มีเจ้าของฮะ ยอมมาเป็นเมียน้อยเขาทำไม ไหนจะต้องหลบหลบซ่อนๆอีก ถ้าวันไหนที่เมียหลวงเขาจับได้ก็ซวยอีก เจ็บทั้งตัวเจ็บทั้งหัวใจ ที่ฉันพูดเนี่ย เพราะฉันเห็นแก่ผู้หญิงด้วยกันหรอกนะ ฉันหวังว่าเธอจะคิดได้นะ
หน้าตัวเมีย แล้วมึงอย่าไปทำแบบนี้กับผู้หญิงที่ไหนอีกนะเว้ย